ไปดูเรื่องของการฉีดวัคซีนกันครับหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยแหละครับปรากฏว่าคนที่ไม่อยากฉีดวัคซีนก็มีนะในบ้านเราแต่อาจจะไม่เท่ากับสหภาพยุโรปหรือว่าอเมริกาที่เขารู้สึกว่ามีสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็ไม่อยากฉีดก็ไม่ฉีด
อืม ครับ
ไม่ว่าเชื้อมันแพร่ระบาดแค่ไหนเอาก็รับกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เนี่ยแหละครับเป็นเหตุผลทำให้มันมีกระบวนการเครือข่ายหนึ่งเขาขายเลยนะขายการทำวัคซีนพาสปอร์ตหรือว่าใบฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่บางคนไม่อยากฉีดแต่อยากใช้ชีวิตเหมือนกับคนที่ฉีดวัคซีนนะครับและเรื่องนี้หมอแล็บแพนด้าก็เอามาเปิดเผยครับว่ากระบวนการแบบนี้มันสุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ถ้าคุณยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนที่แท้จริงแต่ว่าไปซื้อใบฉีดวัคซีนเอาเองครับ Facebook แฟนเพจหมอแล็บแพนด้าครับโพสต์เตือนภัยกระบวนการรับทำใบรับรองฉีดวัคซีนปลอมครับหวังให้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่ไม่กล้าฉีดวัคซีนเนื่องจากหวั่นเรื่องของผลข้างเคียงเนี่ยนะครับอ้างว่าการทำใบแบบนี้เป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกด้วยโอ้โหไม่ฉีดและทำใบขึ้นมาก็คือใบปลอมแต่อ้างว่าปลอมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันนำหลักฐานมาโพสต์ในกลุ่ม Facebook วัคซีนแอสตราเซเนกาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับมาโพสต์ขายในวัคซีนกลุ่มนี้มีการโพสต์รับจ้างทำใบฉีดวัคซีนพร้อมกับระบุข้อความแบบนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่ารับทำใบฉีดวัคซีนไม่ต้องฉีดให้เสียเวลาทำงานบางคนฉีดมาไม่สบายเป็นเดือนบางคนมีโรคประจำตัวฉีดมาเสียชีวิตก็มีบางคนไม่อยากฉีดแค่อยากได้ใบเบิกทางเท่านั้นเชิญมาทางนี้ไม่ต้องฉีดเราทำใบฉีดให้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สนใจสอบถามรายละเอียดหรือว่า inbox หรือว่า add ไลน์กดลิงก์นี้ได้เลยโอ้โหชัดเจนกันขนาดนี้โจ๋งครึ่มมากนะครับหมอแล็บแพนด้าเองก็ฝากเตือนครับว่าอย่าไปหลงเชื่อกระบวนการแบบนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาจะเช็คเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาไม่ได้เช็คแค่ใบเอกสารเท่านั้นนะ
อืม ครับ
เขาเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ในฐานข้อมูลในแอปพลิเคชันที่จะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล
อืม
เพื่อเอาเอกสารหลักฐานที่เป็นตัวจริงออกมาไม่ได้เช็คแค่เรื่องของใบใบนี้เท่านั้นที่เป็นภาพ
คือไม่ได้ดู ไม่ได้ดูแค่ว่าคุณมี มีใบรับรองเนี้ย
ครับ
แล้วผ่านเลยไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ฮะ
ในใบเนี้ยมันจะมี คิว อาร์ code
ครับ
เวลาที่ผ่านการตรวจจุดคัดกรองจุดตรวจต่างๆ เขาจะสแกน คิว อาร์ code นี้ แล้วมันจะขึ้นในระบบ ในระบบของทางภาครัฐอะครับ
แต่ก็เอาแหละคนที่เขาคิดว่าใบนี้จะช่วยผ่านทางได้เพราะเนื่องจากว่าการตรวจแบบละเอียดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่อาจจะเห็นแวบๆแล้วก็เดินผ่านได้แต่แน่นอนครับเมื่อคุณถูกตรวจละเอียดแบบนี้คุณมีความผิดแน่นอน
อืม
นะครับเมื่อไม่ใช่ความจริงแบบนี้ครับชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นตำหนิพฤติกรรมของกลุ่มคนเหล่านี้ครับแล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดำเนินการตามกฎหมายจัดการกับคนกลุ่มนี้เพราะนี่คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่คนที่ไปทำแต่มันคือความเสี่ยงของทั้งประเทศนะครับ เรื่องนี้เองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับก็ขอให้ประชาชนบอกว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับเพราะว่าเป็นการทำการการทำที่ผิดกฎหมายซึ่งท่านนายกเองกำชับให้กระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบเว็บไซต์เพจรวมถึง เอส เอ็ม เอส ต่างๆนะครับเพื่อเร่งจับกลุ่มกลุ่มคนทำผิดมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ ก็แบบนี้ก็ต้องดำเนินการนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องเห็นแก่ตัว คุณไม่ได้ฉีดแล้วคุณจะมีใบรับรองเพื่อประโยชน์
อืม
ในการไปรับรองการเดินทางก็ตาม หรือการเข้าไปใช้บริการในสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
ก็ตามนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยสิ่งที่พบในเพจนี้คือการโฆษณาเพื่อหาลูกค้า แต่ยังไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงแล้วมีคนไปใช้บริการและได้ใบรับรองมาจริง ๆ หรือยัง
แค่โฆษณาก็ผิดแล้วนะฮะเพราะเนื่องจากว่าโฆษณาในสิ่งที่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อืมอืม ครับ
เหมือนการโฆษณาขายยาบ้าอย่างเงี้ยทำไม่ได้เลยนะฮะ
อืม ครับ